บัวนี่นะ แสวงครูหาครูบาอาจารย์เท่าไหร่ล่ะกว่าที่จะเจอหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระป่าผู้ยิ่งใหญ่พระอรหันต์ยุคประวัติศาสตร์ เห็นไหมล่ะแน่ใจตายใจเพราะศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ระดับไหนล่ะ เล็กๆน้อยๆเก็บกำทั้งหมดเลย เห็นภาพอยู่ในธูปในเทียนเป็นภาพของพระพุทธเจ้าโอ้ยรีบเก็บโน่นเอาไว้ในสูงๆโน่นนะ ด้วยความเคารพเห็นไหมล่ะ พิจารณาดูเดี๋ยวจะว่าเรานี่มาจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์อีกนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มันเสื่อมขนาดไหนน่ะ เสื่อมจนที่จะมองหาพุทธศาสนาที่แท้ไม่เจอเลยนั่นน่ะ มีแต่เรื่องการก่อการสร้าง มีแต่เรื่องการทำเครื่องรางของขลังขายมีแต่เล่นบ้งฟืนบ้งไฟ มีแต่ความอยากดังแต่ไม่มีความอยากดีเลยนั่น นี่แล้วบุญจะเกิดได้ยังไงอ่ะ นั่นก็ดีตามธรรมตามวินัยไม่ใช่ว่าดีตามคำยกย่องสรรเสริญของคนนั้นคนนี้ หลวงปู่บุญตันนั้นก็ถูกนี่แหละถูกตรวจสอบ ก็เพราะยาของลูกศิษย์ลูกหานี่ความเมตตานั่นแหละ แม่แม่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เราก็เออเราก็เราก็ได้ยินได้ฟังแล้วล่ะตั้งแต่วันที่หลวงปู่พรหมมาตรวจสอบเรานั่นแหละที่คณะสงฆ์มาตรวจสอบเรานั่นถ้าพูดได้ฟังเองนี่เราไม่ได้ถามนี่ เราไม่ใช่ผีบ้าที่ไปถามโน่นถามนี่นี่ มีแต่ท่านพูดนี่เรื่องนั้นเรื่องนี้ พูดมา เขาฟ้องร้องว่าอย่างนี้อย่างนี้เธอได้ทำจริงหรือไม่ อวดอุตริมนุษยธรรมจริงไหม ว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ท่านว่าอ้าว เราไม่เคยพูดสักที ว่าเราเป็นพระอรหันต์เรามีแต่อยากเป็นพระอรหันต์ นั่นแหละขอกล่าวแม่อาจารย์ผมไม่เคยพูดสักทีว่าผมเป็นพระอรหันต์ผมมีแต่พูดว่าผมอยากเป็นพระอรหันต์ที่จะไปฆราวาสโน้น ผมปฏิบัติอยู่เดี๋ยวนี้ตามศีลสมาธิปัญญาก็เพราะต้องการอยากเป็นพระอรหันต์ ผมจึงไม่สามารถที่จะให้ศีลผมนี่ด่างพร้อยได้เลย เพราะผมอยากเป็นพระอรหันต์ อ้าวก็จะได้ยินว่าจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลอ้าวก็ใช่ผมพูดจริง เพราะผมไม่คิดที่จะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก กลับมาก็เท่าเก่ามันมาแก่มาเก็บมาตาย หากแม้นยังไม่สามารถสิ้นกิเลสเปรตผี โค่นในวิชาไม่ได้ผมจะไปเกิดในเทวโลก มาภาวนาละกิเลสที่นั่นผมจึงพูดว่าผมจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาล นั่น เรื่องของเรื่องมันท่านก็ฟังด้วยความเคารพนี่ นี่เห็นไหมล่ะ เพราะเราเอาความจริงพูดนี่ เราไม่ได้ว่าพูดเพื่อลาภสักการะนี่ พูดความสรรเสริญเยินยออะไรเราไม่มีนี่ มีแต่พวกอปีนั่นด่าเรานั่นเราก็ไม่ได้ว่า เราเป็นปกติไม่มีคำว่าสะทกสะท้านใดๆเพราะดูแลตัวเองตลอด ว่าอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่เป็นพระเป็นสมณะสมบูรณ์หรือไม่เป็นพระเต็มบาทไหม สอนลูกศิษย์ลูกหานี่สอนด้วยความสัตย์ความจริงหรือไม่หรือสอนเพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอเพื่อความอยากเด่นอยากดังหรือสอนเขาด้วยคุณงามความดีตามหลักคำสอนของพระเจ้า เรารู้อยู่นี่เราไม่ใช่ผีบ้านี่ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ อย่างนี้เราพอไปนั้นปั๊บเราก็โอ้ เราก็ไม่คิดนะว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราทำตะกรุดทำมันนั่นขายเออนั่นแหละ พอนี่พวกนี้มาพูดให้ฟังโอ้ยเรานี่แทบจะแทรกแผ่นดินหนีเป็นสะอิกสะเอียนกับท่านเลยนะ หลวงตาวัง ท่านหยิบของมานี่เราไม่เราไม่หยิบเลยนะ เราเป็นสะอิกสะเอียนเลยนะเพราะมือของท่านนั้นเป็นมือที่ไม่สะอาดแล้ว กายของท่านเป็นกายที่ไม่สะอาดแล้ว นี่เพียงภายนอกนะเรื่องใจไม่ต้องไปพูดถึงหรอก ถ้าไปมั่วสมกับพวกนี้โอ้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเรา อย่าบอกว่าเราไปมาจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์โอ้ยเราพูดตามธรรมตามวินัย มันก็จะขยงอ่ะ แค่นี้ทำไม่ได้จะเป็นครูเป็นบาก็ทำไมเมื่อบวชมาทำไม ศึกษาลาเพศไปหาอยู่หากินทางนอกไม่ไม่จบเหรอไม่เป็นกรรมหนักเท่ากับมาบวชลวงโลกที่เป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยหรือเป็นพวกโจรปล้นปล้นศาสนานี่นะดูเข้าใจหรือยัง เด็กเขาไม่ยอมที่ นั่นเองนิสัยที่เลจำจามมาตั้งแต่เป็นฆราวาสไม่ยอมแก้ นั่นมันก็เลยเป็นนิสัยที่เลจำจามเวลาบวชมาแล้วก็วางก้างอวดตัวเองว่าเป็นผู้พิเศษเขาให้ เห็นไหมล่ะ นี่คนศรัทธามากก็ยิ่งหลง ตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษเลิศลือไม่ลึกถึงพระเจ้าเลย คนศรัทธาเขาศรัทธาพระพุทธเจ้านู่นไม่ได้ศรัทธาพวกเธอ ศรัทธาคุณศีลคุณธรรมนู่น นี่ลองศึกษาลาเพศไปดีดูสิเขาศรัทธาพวกเธอไหมล่ะ ทำไมจึงไม่ระลึกถึงพวกนี้บ้าง อยู่ดีกินดีก็กล่าวกันว่าก็เพราะอำนาจผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้าแค่ศีลแค่นี้รักษาไม่ได้ ไม่อายตัวเองเหรอ พวกสัตว์เดรัจฉานมันยังสอนได้ใช่ไหมล่ะ ไอเราเป็นครูเป็นบาเขานี่สอนตัวเองไม่ได้แล้วจะไปสอนใคร นั่นเรื่องของเรื่องมัน ยุคมีกสัญญีเกิดแล้วนะลูกนะ พระปีเต็มโลกเต็มสงสารถ้าพระดีไม่รวมตัวกัน อุบาสกอุบาสิกาดีไม่รวมตัวกันมันจะหนักลงไปเรื่อยๆนะลูกนะ รวมตัวแบบไหนรวมตัวที่ธรรมที่วินัยนั่น เอาธรรมเอาวินัยเป็นเครื่องวัดเลย เห็นพระองค์รอจีก็ดังที่พูดให้ฟัง ท่านสละ ความสุขส่วนตัวทรงผนวดบวชในพุทธศาสนาหรือฟื้นหลักธรรมวินัยใหม่ ตั้งให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นมา เพื่อให้พระอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยให้มากขึ้นมากขึ้น เฮ้ยช่วงนั้นก็พระมีเมียดังที่พูดให้ฟังพระมีลูกมีเมียโอ้ยพระเหมือนกับทั้งโลกเลยนะ ขุดดินดาหญ้าเล่นอะไรก็ตามปฏิภาษาเหมือนกับทั้งโลกนะ อยากจะทำอะไรก็ทำกันปลูกผักตักฟักแตงปลูกผักฟักแฟงแตงกวาไว้ค้าไว้ขายไว้กินไว้อะไรเหมือนกับทั้งโลกเลยนะปลูกข้าวปลูกอะไรนั่นแหละ พระองค์เห็นความเสื่อมของศาสนาดูที่พระองค์ตั้งจัด อธิษฐานเลยนะ อืมถ้า พุทธศาสนาสิ้นจริงๆเนี่ย ท่านก็จะสึกขาลาเพศมาอยู่ทางโลกถือศีลห้าให้บริสุทธิ์เพื่อสร้างบารมี ถ้ายังมีพระดีอยู่ศาสนายังไม่สิ้นไปขอให้เจอพระผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย